สนุกมาก สนุกครับเครื่องบินการบินเป็นยังไงโอ้โหเชื่องมากบินโคตร เอาไงก็
เอาไงเอากันเลยครับเฮียรันเวย์พร้อมใจพร้อมเครื่องบินพร้อม จะไปช่วยเฮียก่อน
โคตรง่ายเลย
วันนี้เป็นไงบ้างครับเฮีย
บินง่ายมากครับ
โอ้โห
ตื่นเต้นไหมนิดๆแต่ถามว่าสนุกไหมเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนนะ
<laughs> โอเค
โอเค สนุกมากครับ วันนี้เป็นวันที่ first flight ที่ มีอุปสรรคเยอะนิดนึงแต่ก็ถามว่าสนุกไหมสนุกครับเครื่องบินการบินเป็นยังไงโอ้โหเชื่องมากบินโคตรง่ายเลยสู่ของอาจารย์ศาสตร์นะครับผมว่าบินสนุกแน่นอนครับผม ครับผมฝากเพื่อนๆเลยนะครับที่ส่งกำลังใจมานะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
เย้
เยี่ยมเยี่ยม
ยี่
100 ซีซีกำลัง warm ให้เครื่องร้อนอยู่ครับ เดี๋ยวเครื่องร้อนก่อนก็จะขึ้นเลย ได้ยังอ่ะร้อนยัง เลย อาการเป็นไง นิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มนิ่มเหมือนเก่าไหม
นิ่มเหมือนเก่า
ใช่ไหม โอเคไหม
นิ่มเลย
โอเคไหม
โอ้ยบินโคตรดี
ต้องทิมอะไรไหม
เดี๋ยวกันนะ
อ่ะเฮียลองบินไปก่อนเรื่อยๆ
หัวเชิด
หัวเชิดไหม เอาให้หายเอาให้หายเชิดเลย ทิมเลย ทิมเลย โอ้ยมองไม่เห็นเครื่องบินปะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว